ดูดิ ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ ก็คือมันใหญ่จนเวอร์มากอะฮะ ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรืออะไรนะ นี่คือสวนนะ นี่คือ map นะครับ ทะลุ map ออกมาเลยนะ นี่คือ map เรานะ ดูดิ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
ก็กราบสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะฮะ คลิปนี้เราก็อยู่กับ map Grow a Garden เช่นเคยครับผม ก็ก่อนไปรับชมนะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้หน่อยนะครับผม นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาทำผลบิ๊กบึ้มเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะ ผมจะมา test กับเจ้าตัว Tranquil Bloom นะฮะ นี่ครับ ดอกนี้ก็หาได้ไม่ยากนะ ก็ไม่แต่ก็ไม่ง่ายนะครับ ทุกคนน่าจะมีกันแล้ว แต่ใครไม่มีก็รีบหานะครับผม ก่อนอื่นเลยนะ ผมจะให้ดูอะไร นี่คือต้นที่ผมไป test มาก่อนหน้านี้นะ ดูดิ ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ คือผมก็ต้อง test ก่อนนะว่ามันใหญ่ ทำใหญ่ไหม จะได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูนะฮะ ก็คือมันใหญ่จนเวอร์มากอะฮะ ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรืออะไรนะ คือผมก็ test อยู่แหละ แต่มันก็บั๊กใหญ่มากเลยนะ ดูนะฮะ ใหญ่ขนาดไหน นี่คือสวนนะ นี่คือ map นะครับ ทะลุ map ออกมาเลยนะ นี่คือ map เรานะ ดูดิก็เดี๋ยวจะลองเก็บ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำให้ทุกคนดูว่ามันทำใหญ่ได้ขนาดนี้จริงๆนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเก็บมันก่อนแล้วกัน มันใหญ่เสียจนทำอะไรไม่ได้เลยครับ เนี่ยฮะ น้ำหนักแค่นี้เองนะ เจ็ดสิบเจ็ด นี่เลยนะ มันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ โอ้โห มันอะไรกันครับเนี่ย ขาดไม่ได้ครับผม สปริงเกอร์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะใหญ่เหมือนเดิมไหมฮะ นอนแล้วครับ โอ้โห ตรงนี้สามตัว จานกบ จานกบไปไหนมานี่ โอ้โห ใหญ่อีกแล้วครับ โอ้โห ยังไงก็ใหญ่นะฮะ โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่ ผมว่ามันใหญ่มากอะ คือต้นนี้มันเป็นต้นที่ดอกใหญ่เวอร์มากนะฮะ จากที่ลองทำมานะ ก็ถ้าใครชอบความบิ๊กบึ้มนะครับ ก็ทำกันได้เลยครับ ตามนี้ฮะ เอาแล้วครับ ตรงนี้แล้วกัน ปรับ จานกบ จัดให้หน่อยเน้นๆ อื้อหือ อันนี้ไม่โดนสปริงเกอร์นะ โอ้โห ดูดอกนี้ดิ ปาด ใหญ่เกิน คือเขาทำโมเดลมาค่อนข้างใหญ่นะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นทำตั้งใจทำให้มันใหญ่หรือว่าบั๊กอะไรสักอย่างหรือเปล่า แต่คือบอกได้เลยครับ ใครทำใหญ่ทุกคนแน่นอนครับ อืม ตรงนี้เลยแล้วกัน สองตัวก็ได้ครับ ว้า ติดเรนโบว์ด้วยอันนี้ สุดยอดครับ คือ <laughs> ยังไงก็ใหญ่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เฮ้อ ใครที่คลั่งไคล้ความบิ๊กบึ้มแบบผมนะ รีบจัดเลยครับ ดูเรนโบว์นี้ครับ ใหญ่จัด ราคาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวลองเช็คกันหน่อยนะครับ เรนโบว์ นี่ขนาดติดเรนโบว์นะ ยังแค่ พันสองร้อยล้านเองนะ เหมือนเขาทำมาประชดนะฮะ โมเดลนี้ ชอบความใหญ่ๆกัน ก็เลยจัดมาให้ใหญ่แบบ อลังการงานสร้างมากเลยนะ ดูดิ โอ้ นอนแล้วนอนแล้ว เอ้ย ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ดีกว่า โอ้ โอ้ มันใหญ่จริงๆนะ โอ้โห นอนนอน เออ นั่นแหละ สองตัว โอ้ มาครับ เตรียมตัว นอนแล้ว นอนนอนนอน สอง อ่า ตรงนี้ก็ได้ สองตัว จาน โอ้ย อื้อหือ โอ้โห ดูดิ โอ้ย ทะลุแมป มานี่ มานี่ มาอยู่แถวๆนี้ นอนแล้ว ปั๊บ ตรงนี้ได้ ได้สอง อ่ะ สองก็ได้ครับ จานกบ โอ้ย โอ้โห หน้าทิ่มดินลงไปเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว นอนแล้ว ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ปับ จาน โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว อื้อหือ เป็นไงฮะ สะใจกันไหมฮะ บิ๊กบึ้มกันพอไหม ก็พูดง่ายๆฮะ ต้นนี้คือ อภิมหาบิ๊กบึ้มเลยครับ ขอใช้คำนี้เลยแล้วกัน ใช้คำว่าอย่างเถื่อนครับ แต่ราคาอาจจะไม่ ไม่ได้แรงนะ เพราะว่าน้ำหนักไม่เยอะฮะ คือถ้าเน้นบิ๊กบึ้มนะฮะ เน้นเอามันก็คือตอนนี้มันจริงครับ ทำใหญ่จัดเลย และนี่ฮะทุกคนที่ผมทำได้นะ ก็อันนี้น่าจะใหญ่ที่สุดแล้ว ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด โลเองนะ เจ็ดสิบเจ็ด โล แต่ผมงงมากเลย มันใหญ่เวอร์จริงๆนะ อภิมหาบิ๊กบึ้มเลยนะ โอ้โห คือใหญ่แบบเวอร์วังมากครับ ดูดิ ดูนู่น ขึ้นไปถึงนู่นเลยครับ อวกาศนู่นเลยฮะ โอ้โห ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับต้นทานครัวนะฮะ ก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม เหมือนเดิมครับผมไม่มีบอกลาฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ มาทำต้นอะไรบิ๊กบึ้มต่อนะ ไปดิ
We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up?